จะได้เห็นหนังสักกันก่อนนะ
<laughs> กินคนหากันดิ เออ อืม
มันก็ยังคือเก่า
ซิมบ่วงหนึ่งจักแม่น ต้นไม้
โดยสบายดี
โดย
หน่อไม้อันนี้ มันตัวละตัว
เฮ็ดได้กินนี่
ที่ตำมานั่นแหละ
บ่
แกงแล้วบ่แซ่บ
แกงแล้วบ่แซ่บ
โดย
บ่แม่นแกงบ่แซ่บบ่
แกงบ่แซ่บบ่เป็นแกง
อืม อัน
อันนี้มันสิต้มให้เรากิน
เออต้มไผน่ะ
ต้มให้จุสร้างมันกินนั่นแหละ
อืม กินแต่ปูแต่ปลาหลายแต่พยาธิหลายเนาะกินหน่อไม้แน่ <laughs> เออน้อง เดี๋ยว พากินข้าวกินน้ำโอ้สมอยมีเงียบมิดจีจีช้อนซะ
คือได้
ตัดภาพมาทางนี้
ลุงหนวดสามเถื่อผมมีครับตอบเลย
ปอตัว
เกิดกินข้าวฮะ
ผักกินนี่นี่ โอ้ประตูเลย
มันดังหน่อยนะ
ประตูนี่ มีเข่าเด้อ มีเข่าเด้อนี่
ตีกล่องคือได้แค่วันนี้กดครับ
บะหยอกวะ กดไอ้ดีนะโดยสบายดีเด้อ
บอกแค่จะบ่เนี่ย
แพ้แล้ว
สบายดี
สบายดี
ล้างแล้ววันนี้วันบริเวณ กินข้าวได้เสร็จ
เออขอบกันเด้อพี่น้องชีวัตถุทุกคน ข้าวเที่ยงเนาะ
พี่น้องเด้อ กินข้าวเพลน
ข้าวเพลนบ่ ข้าวเพลนพอหนูครูบ่ได้ได้อ่านได้บาปเลย
กำลังเลย
เออเพิ่นให้กินแค่กินหลัง
ใช่แล้ววัน
เออ
แต่กำลัง
ไอ้เพิ่นสันก่อนบ่ ก่อนอื่นครับทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่วัดกูทุกคนพี่น้องนะ มาส่งเที่ยงพี่น้องเนาะก็ กินข้าวกินน้ำพักผ่อนหย่อนใจ
มันกินมีอยู่หันจากกระพุ้น
เออเปลี่ยนอาหารเนาะ
งาน บนกินเรื่องแล้วกระพุ้น
<coughs> เอาแต่เดิมๆสิ
โอ้กันอันนี้ได้เมนูใหม่ได้นี่
ว่า
แกงเขียดทรายนี่
แกงนี่อุคือว่ามุกแล้วว่ามุก
มุกบ่
แม่น
อ๋อให้เอาไปตองใส่แล้วนะ
หากินยากอีได
แม่น
บ่ได้ค่อยแถวบ้านเฮานี่หายากอีได
ขวัดได้เนาะ
โอ้ย
ถ้าไปสอนย่ามอนากาย่ามหน้าก็ต้องไปสอนให้มันจะบวกให้น้องจังได
โอ้ยามนั้น มันบัด เออ
อันนี้มันได้
แม่น
มาให้ลุงหนวด
กินอยู่ ก็สิกินด้วยกัน
มันไหม
เอ้ยกินได้นี่
วาง
หามาเอิ้นได้แล้วสิให้แล้วสิเขียนให้ข่อย
ได้ลงห้องเลย
อืมจุดตรงหอย
แม่น
เก็บไว้ดี เก็บไว้ดีๆเด้อว่ะ เนี่ย นี่ก็ซิมสิเบิดอ่ะ
สวัสดีเด้อลูก
โดย ซิมสิเบิดแล้วบ่
บ้าคือซิมอันหนึ่ง
ซิมอันหนึ่งขึ้นอันหนึ่งขึ้นเต็มบ่วง <laughs> เนาะ โดยสบายดีซิมอันหนึ่งจุดเต็มบ่วง
มันก็ยังคือเก่า
ซิมบ่วงหนึ่งจักแม่น
ลุงจะไปบ้านอะไรบ่
แม่น ไปบ้านอะไรมื้อนี่
ไปจังได๋
ฮะ งมหอย เอ้างมหอยกันงมหอยแหละ
ติดอะไร
ไปเยี่ยมไปหาเบิ่งเคสใหม่ เคสอันที่ว่าทางเพิ่นแนะนำมันแหละ เคส พี่อ้าย บ้านอ้ายโตเนาะ คนบ้านพี่อ้ายโต
บ้านพี่อ้ายคืออยู่บ้านอะไร
เอาเคสที่ว่า คนที่ว่าทางพี่อ้ายโตแนะนำมานี่
อ้ายแหละนายะเอ้ย
กินข้าว
มาแม่
เตี้ย
มาเด้อมาเด้อ
เตี้ย
มาเด้อ
สบายดี
โดย
เด้อกินข้าวร่วมกันเด้อหมดโมคู่คน
เอาไปเบิ่งคนได้สิลง
ถือข้าวไป
เตียงมัน
กินน้ำกัน
มากินนี่เลยได้กัน
แปะแปะเปาะเปาะ
อยากไปไงอยากกินนะ
กินแล้ว
จับเอา
อิ่มคนแหละ
เข่าเข็นข้อไปด้วยนะ เห็นว่าเมื่อกี้เลี้ยงวัวที่หอยที่เข่าที่คอ อัน คือไปน้ำวะ
ผันมา
กินเข่าว่าไง
เรื่อง
ฮะ กินแม่เข่าเลย
กินได้ไหมเข่านะมากินแน่เข่านั่น
นะ เลย มาเลยแม่
เด้อจะรอให้เยอะ
เข่ากินน้ำ เข่าจ้อยได้ ໄດ້ໄປຢ້ຽມຢູ່ບໍ່ນານະ? ໄປຢູ່. ເນີ້ຍ
ແລະ ສະບາຍດີເຈົ້າກອງນະ.
ໄປປັບ ໃຫ້ປັບຄັດມັນແຫຼະ ເຮັດເຄຍໃຫ້ມັນສະອາດສະອ້ານ ໃຫ້ມັນງາມ. ຍາມຝົນມາມັນຍາກ ມັນເຈື່ອນ.
ຝາກໃຈເດີ ຝາກເອົາຈັ່ງໃດເດ້.
ສຽງ ໂອ້ ສຽງບຸນປອນບໍ່ນະ?
ຍັງບຸນປອນ
ຢູ່ໃຜນະ?
ຍັງ
ແມ່ນກໍແມ່ນໄປງົມຫອຍ
ແມ່ນໄປງົມຫອຍ. ຈັ່ງຝາກບຸນປອນຢູ່ກັບວ່າມັນຈະລອຍເຢີລຸງເອີຍ.
ຈະໂດຍ ໂອ້ ລາບນອນເພຍປາແລ້ວກໍສອງມື້ຍັງບໍ່ເພິ່ນເບິດເນາະ.
ຍັງກີມາຢູ່.
ຄັກແນ່ນອນອີ່ຫຼີ.
ມັນນ້ອຍປາ
ແລ້ວກໍຊື້ມາສອງໂຕ ໂຕລະ ມ່ວນໂຕໜຶ່ງເກືອບ 2 ໂລພຸ້ນແຫຼະ ໂຕໜຶ່ງນະ ປາໂລໜຶ່ງ 85
ບໍ່ໄດ້ຊ່ອງຂາບ ອັນນີ້ມັນໄດ້ຊ່ອງຂາບເດ້.
ໂລ 80 ປາຍພັນກີບພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ລົມເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ລົມແລ້ວກໍມີແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວານນີ້ຄືຝົນຊິຕົກ. ໝົກຂຽດຊາຍ.
ໂດຍ ກິນເຂົ້າເດີ ພີ່ນ້ອງ FC ເອີຍ.
ສຽງຈັກເນາະ ສຽງສະໜັ່ນຫວັ່ນໄຫວຢູ່. ພວກກັນຕັດ ຕັດໄມ້ບົກຂາຍໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ໄມ້ບົກ.
ຮະ?
ໄມ້ຍາງ
ໄມ້ຍາງ.
ໂອ້ ເລື່ອຍໄມ້ຍາງ
ບ້ານເທີມນ້ອຍ.
ອີ່ມແລ້ວ ຢ້ານອ້ວນບໍ່?
ມັນເປັນພາສາ
ພາສາກິນເຂົ້າໜ້ອຍ ຮັກສາຫຸ່ນ.
ເຮັດຫ້ອງ ຊ່າງຍົກມືໄປ
ມາເບິ່ງທາງຮ້ານກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່າງເພິ່ນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ. ເດີ.
ออกมาประมาณนี้ ยังเฮ็ดที่ขี้ตูขี้หูขี้ตาง่วงเงียเงียอยู่ สิประมาณนี้พี่น้องเว้ย ฮะ เฮ็ด
จะดอยจะดอย
จะโดยป๊อกป๊อก
จะดอยปอกปอก
<laughs> เฮ็ดไม่มอบบ่นี่
บ่
ฮะ
ตูนเพิ่นว่าเฮ็ดอันนี้
เฮ็ดอะไร
เพิ่นเฮ็ดอันนี้ออกมาอีก
ออกแบบใด
หน้าโต๊ะออกมา
เออ เฮ้ยมันกะแน่นอนนี่แล้วนะ
ประมาณ 40 เซนเพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่าจังซ่า
ว่าจังซั่นติ เฮ้ยมันก็ต้องแน่นอนจะเพื่อยื่นออกมาเด้ เพื่อมองตั้ง
บ่เฮ็ดได้บ่ลุง
ฮะ
บ่เฮ็ดได้บ่
ว่า
ต้องถามบ่ตูนเนาะ
เออ ถามผู้เพิ่นออกแบบพู้นแหละ
เฮ็ดมาได้ใส่ไม้อีกนะ แต่เฮ็ดใส่แป้นจังซี่ก็พอ
แป้นสองแผ่นบ่
แผ่นสองแผ่น
สองแผ่นแล่นออกมาเนาะ คำเฮ็ดกะยังมาว่านี่นะเนาะ
ประมาณ 40 เซนเพิ่น
เออ 4 เซนกับพอดีละสองแผ่น
แต่แป้นเฮามันบ่ถึง 20 หน้า 20 นี่
เออ บ่ถึงก็เอาตามหน้าแป้นนะ
นั่นแหละ
เพราะว่าโต๊ะที่ว่าตั้งน้ำปั่นที่มันอยู่ในอยู่แล้ว อันนี้เพื่อว่าเป็นหม่องว่างนั่นสิเด้ มันเป็นหน้าฮ้านขึ้นออกมา นี่คือได้ดอก ครับ ประมาณ 40 เซน ว่าไงแป้นสองแผ่นละ มันเฮี้ยงกันนั่นแหละนะ ได้พอดีได้อาจ แป้นผ่านี่คิดว่าพอบ่อาจ
บ่พอ บ่พอ
บ่พอบ่
ได้ครึ่งเดียวลุง
ได้ครึ่งเดียวติ
เลย
ไล่ข้างในแล้ว
37 แผ่นทั้งหมด เพราะว่าเอามาเฮ็ดพัดลมสามแผ่น
รวมเบิดเลยบ่
แม่น
ทั้งอันสั้นอันยาวแม่นบ่
ทั้งอันสั้นทั้งอันยาว อันสั้นนี่บ่ทันได้บ่มัน40อันสั้น
ก็คือว่าแล้ว ประตูมันอีกเนาะ
โดย
ประตูตัวที่ว่าสิอัดอีกเนาะยังบ่ได้เฮ็ด ยัง มันก็ต้องใช้แป้นอีก มันก็คือว่ามันขึ้นสูงเติมเนาะ ขึ้นไปนี่
มันสูงด้วยลุงหนวด
มันสูงพี่น้อง
สองคนกันเลยสองแผ่น
เฉพาะขึ้นข้างเดียวนี่ก็10ปลายแผ่นน่ะเนาะ
โดย
สองข้างนี่ก็รอบไป30แผ่นแล้วจักนี่ ไล่ไปเลยกลมๆน่ะ บ่ฮอดกันจักหน่อยเด้อ เนาะ
โดย
เอาลงพี่เดี๋ยวฮอดหุ่มพี่เดี๋ยวบ่ หุ่มพี่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวบ่แม่นบ่
ปิดข้อสองเลยลุงหนวด
เนาะ เออ
ปิดนี่นะ
ปิดนี่เนาะ
แม่น
เม็ดหนึ่งนี่เอาสมมุติว่าเม็ดหนึ่งเนี่ยเนาะสมมุติ
มันหนึ่งก็หาแผ่น
เม็ดหนึ่งหาแผ่นครับว่า บัดนี้ แป้นบ่ได้ฮอดหน้าซาว
2 เมตร เป็นมหอนหาซาว
มัน สมมุติว่า2เมตรขึ้นไป2เมตรนี่
ก็20แผ่น
10แผ่น
10แผ่น
2เมตร10แผ่น
ไม่ก็10แผ่น
10ปลายแผ่นเนาะ
โดยประมาณตีไว้วางประมาณ12 13
สอง ข้างนั้นข้างนี้รวมกันแล้วนี่ บุรุษ26หรือ27แผ่นเนาะ
โดย
บุรุษพี่น้องเว้ยบุรุษนี่
ประมาณนั้น
ว่าง่ายก็ เกือบ30นี่แหละ
โดย
แต่ว่ามันสิได้มันสิเท่าไหร่เท่านั้นแหละแต่ว่า20ปลายบุรุษนั่นแหละ
โดย
สองข้างนี่ก็26 27แผ่นเนาะสมมุติเนาะบัดนี้ก็เหลือแต่10ปลายแผ่น ก็ จังไดก็บ่พอกันเนาะ เพราะว่ามันต้องมีอัดตัวเทิงพี่อีกเนาะ
โดย
อัดแล้วก็ให้บัดนี้ประตูอีก
ประตูอีก
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิบ่พอเท่าไหร่เท่านั้นแหละเนาะ
ประตูนี่ สิเป็นแป้นหรือว่าสิเป็นแผ่นนั้นก็ยังบ่ฮู้นำเพิ่น
อืม
คือแผ่นโลซิ่งบ่หรือว่าจังไดก็ยังบ่รู้จัก
มันเพื่อความเบาบ่
โดย
แป้นเดียวมันหนักติ
นักนั่นแหละก็เป็นแป้นนักได้ประตูนั่นลุงหนวดนัก
หนักเด้ พอมันยาวเนาะ เฮ็ดใบเดียวยาวเลยดวงเลยบ่หรือแบบใด
ต้องสองใบแล้วลุงหนวด ใบเดียวบ่คันหาว่าเป็นแผ่นอะลูซิ่งอันใบเดียวก็ได้
เนาะ มันเบาเนาะ
เลย
พอตะแป้นนี่ถือว่าหนักอยู่เด้
แต่เป็นแผ่นอะลูซิ่งเขาต้องแอมหลังแอมหนาปิดหลังปิดหนา
แม่น สิประมาณ 80 เซนบ่
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้พี่น้อง ปิดนี่ เห็นยังบัดนี้
เรียนไปตัด
เห็นไปตัด
มันบ่เข้านะ ตัวใหม่
มันเป็นเพชรบ่นะ
บ่มันก็มันปู้แล้วมันตัดได้เถอะนะ
เวลานั้นรับคนนะบ่นี่
คนเองอย่างนี้จะกี่ข่าวทันเด้ คนกันเลย
บ่ได้ใช้หินเจียเพชรบ่นี่
บ่นะ
หินเจียธรรมดาบ่
เกียร์ธรรมดานี่ พอได้ใช้ ก็บอกมันก็บ่เข้าคือใบเพชรใบคะแนน
เอาหินเจียเพชรนี่
แม่นมันสิมีระบบตั้งมันเองเด้มันสิองศามันได้
แม่น
นี่กะในมือได้แน่บ่ได้แน่พอได้
อาศัยว่ามันเกลี้ยงที่นั่นนี่
พอได้ทูไทย
อาศัยว่ามันเหลื่อมซื่อ
แม่น
มันพอลำถูขี้เลื่อยออกติ
แม่น ตับเหนือคือของเขา คนไปอยู่ไปกับควันก่อนคือกับมันบ่คือระบบแบบใช่อันมันตั้งข้างใน
จิ้วจิ้วอยู่
ใส่ไปได้ว่า
มันก็ทีละเฮ็ดขาได้ลงมาค้ำทีละ เนาะ ต่อก็ค้ำนี้บัดได้แล้ว ขาตัวนี้บ่ บ่เนาะ
เลย
ประมาณนี้เนาะ
เลย
แล้วก็นี่อันนี้เขตสำรองใส่ซื้อพี่น้องไป
สำรองซื่อ
กะเบิ่งสินะมันว่าสำรองเนาะกะ
วาดแผนเบิ่ง
<laughs> วางแผนซื่อ
ประมาณนี้แหละเนาะ
แม่น
นะตัวนี้มันแล้วครับ
ก็ได้เทิง
เราเฮ็ดสั้น เทิงเฮ็ดตัวนี้ก่อนแล้วก็สิวัดที่ แล้วตัวนี้ก็ค่อยวางแขนตัวนี้แล้วจะค่อยขึ้นเทิง
วางแผนเช็ด น้ำมันยืดออกมาพี่น้องมองว่า มองตั้งคองตั้งหยัง
ไม่โต
แต่ว่าโน่
ฮะ
38 บ่นี่
ยัง ไม่
38ตัดฉากบ่
ไม่แล้วตีว่าล่ะ ไม่แล้วตี
อย่าแล้วอยู่เฉย เราชิมแล้วชิมเราบ่ให้ตีงนะ
คันว่ามันสิอยู่บุรีรัมย์มีเขาบ่จ่ายเงิน
ตัดฉากบ่ได้จ้อย
ตัดสากแล้วแหละ เกี่ยวติดกันหับ
เริ่มกัน มันจะเป๊ะ ไม่หอย ใส่บ่8 6
ใส่10พุ่น
มันสิหลายไปเนาะตะปูเนาะ มันหลาย มันเป็นคนชื่อแล้วจะว่าใส่ผู้ชิปเขาใส่ได้ไหม
จะยนต์2
มันนี่ได้คนชื่อได้ ถึงมัน โอ้พอดี
มื้อวานนี่ต่อ
บ่อยากดื้อควบผู้ใหญ่บ่
นั่นผมบอกไปเลย
เออ
มีพวกผู้เฒ่าเนาะเป็นผู้เฒ่าเลยเด้
เด้อ
ยัง ดิตึบ
ดีตึบ มันเป๊ะว่ะ
เขาบอกว่าพอดีตึบ
จับบ่ ชี้ก่อนบ่
ชี้ก่อน เขาจับเทิงเด้อ จะใหญ่กว่าเนาะ
อาจจับเลยว่า ให้เราว่าจับเราจับบ่เที่ยงนะ <laughs> น้อยอาจ <laughs> มีแต่เราติ่งเลย
อย่าให้มีบาปมีกรรมเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ข่อยว่าข่อยว่าชื่อ ใจเรียงหรือเปล่า
อย่า ให้มีบาปมีกรรม
บ่หยอกเด้อพี่น้อง คนเคยหยอกกันพี่น้องเอ้ย
ไปถึงก่อน มันสิมีจ้องเขา
มือออกก่อน
อย่าได้มีบาปมีกรรมต่อกันและกันเลย
<laughs>
เดี๋ยวง่ายๆ
เจ็บ เจ็บปานอึ่งยืน
เป็นไรเนาะอื่นๆตาตลกเกิด
<laughs>
เนี่ยประตูละห้าแล้วตะปูใส่บ่เบิด
แม่น
ลิ้นของใหญ่ครับ
มัน สิเข้าขี้เมียงสิเด้
แม่นลิ้นของใหญ่ๆด้วย
โอ้ยมือมันออกไกลๆเลยกว่าเนาะ <laughs>
โอ้ยนี่ อีกดอก
ยังอีกดอก ยังอีกดอก
จำตัวนี้บ่
ตะปูน้อยเนาะ เอาผู้ใดว่าประตู
หึ
เอาแล้วประตูเฉพาะเราไปเอาประตูนะ
ไปเอาประตูบ่จะกินนี่นะ
แล้วประตูน้อย
เพราะยังว่าเปาะๆ เดี๋ยวเปาะๆ
คอพับไม่เลย คอพับไม่เลย
ตัวนักสินะ
คอพับคอพับคอพับ
มันสิแหวนนี่นะ ประตูมันสิแหวนดินน้ำเลย แขนไปก่อน ขึ้นบ่ได้
แม่นบ่
แล้วเนาะ เฮ็ดเป็นระเบียงแล้ว หม่องวางของออกมาข้างนอก ใช้แป้นสองแผ่น ประมาณ40เซนพี่น้อง ออกมา สำหรับพี่น้องในสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ก็จะขอจบคลิปปิดคลิปไปเด้อพี่น้องได้พบเจอกันในคลิปหน้าบ้าน ก่อนจะออกไปบ้านนาลายพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเคสใหม่ แล้วก็ก่อนจะออกไปก็พอดีเบิ่ง ช่างสร้างเพิ่นเฮ็ดนี่ ให้พี่ให้น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกัน ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนก็ตอนคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ หาหน่อยขอจบคลิปปิดคลิปเด้อ บาดนี้เด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ พบเจอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ลำลาเด้อ
สิได้เฮ็ดหยังใส่กันตอนนั้น
<laughs> เป็นคนหากันติ เออ สองแผ่น แผ่นครึ่ง โดย โดย สบายดีเด้อ โดย มีเบิดทุกคนเด้อ